สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงย่ามหมดเสาร์เนาะนะครับผมเฮากาเซลพรเพื่อนนะครับเนาะนะครับผมสำหรับเลขของเฮานะครับผมเฮากาลงล้านเปอร์เซ็นต์ไปเพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยนะครับงวดนี้นะครับเพราะค่อนข้างจะชัดเจนเพราะว่ามันชนกันทั้งสามสูตรเลยนะครับเนาะก็มั่นใจได้เลยนะครับเพราะว่ามันทำมันมาแบบนี้มันมาแน่นอนนะครับเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮาสีมาเบิ่งเลขตัวนี้ก็คือเลขหลักสิบล่างสามสูตรนะครับเนาะเอาตามตัวที่มันเข้ากันนะครับเนาะสิบล่างสามสูตรนี่ชนกันมาหาโตในงวดที่ผ่านมานั่นโอ้ก็หลายพอสมควรอยู่นะครับเนาะนะครับผมแต่ว่าหลักหน่วยนั่นชนกับ ชนสี่โตนะครับจับแล้วก็ได้ยี่สิบคู่นะครับถ้าจะเฮาจับได้เต็มร่วมแล้วมันกะสิได้น้อยลงนะครับเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมาแต่ว่าเฮาไปเน้นให้สูตรใหม่ซะส่วนมากเฮาก็เลยพลาดไปนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับนี่คือหลักสิบล่างนะครับเนาะหลักสิบล่าง นะครับผมในเลขสูตรนี้นะครับกชนกันมาหาโตนะครับศูนย์ สอง สี่ เจ็ด แปดเลขศูนย์ก็มาในหลัก สิบนะครับเนาะศูนย์ เก้านะครับเนาะเลขออกไปที่ศูนย์ เก้านะครับศูนย์ เก้านะครับเลขออกศูนย์ เก้าเนาะเลขศูนย์ตัวนี้นะครับก็มาใน นะครับผมใน หลักสิบนะครับเนาะศูนย์ เก้าเนาะนะครับแต่ว่ามันหลายโตนะครับเฮาก็เทียบไปเทียบไปเทียบมานะครับได้เลขแปดเสยนะครับเอ้ยนะครับเนาะนี่นะครับเนาะนะครับผมแล้ววันที่นี่สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งกันเลยนะครับเนาะว่าในสามสูตรนี้สิได้เป็นโตใดนะครับผมในสามสูตรนี้เนาะนะครับ นะครับผมเฮาสิไปสูตรที่หนึ่งที่สองและที่สามเลยนะครับเนาะสำหรับหลักสิบนะครับเนาะนะครับเฮาสิไปสูตรที่หนึ่งนะครับเนาะในสูตรที่หนึ่ง นะครับผมสำหรับเลข หลักสิบนะครับเนาะสูตรที่หนึ่งนะครับในสูตรที่หนึ่งนี่นะครับเนาะนะครับ นะครับผมกาคือสูตรนี่นะครับเนาะสำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรนี้นะครับ เป็นเลขเจ็ดตัวนะครับเป็นเลขเจ็ดตัวนะครับนี่ครับเนาะนะครับ แล้วก็เดินมาหลายงวดแล้วนะครับเดินยาวนะครับเนาะสิบกว่างวดแล้วนะครับเนาะ นะครับในเลขตัวนี้ก็คือหลักสิบล่างนะครับเนาะเดินยาวไม่มีสะดุดเลยนะครับเนาะ นะครับผมเป็นเลขเจ็ดตัวนะครับ ในงวดล่าสุดนี่นะครับได้ศูนย์ สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า นะครับก็มาทั้งสองตัวเลยนะครับมาสองตัวเลยทั้งศูนย์ทั้งเก้านะครับเนาะแล้วบานที่นี่นะครับผมเลขศูนย์ตัวนี้ไปที่หลักสิบงวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วได้ที่ตัวนี้นะครับเนาะ เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สี่ ห้า หกนะครับ นะครับได้ไปที่เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สี่ ห้า หกนะครับเดี๋ยวเขาว่างเลขตัวนี้เลยนะครับเนาะนะครับ เจ็ดเนาะ นะครับได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะสูตรที่หนึ่งต่อไปสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนะครับสำหรับสูตรที่สองของเขานี่นะครับผมกะ นะครับในงวดที่ผ่านมานะกับผ่านฉลุยนะครับเนาะผ่านฉลุยทุกสูตรเลยนะครับสำหรับหลักสิบนะครับในสูตรที่สองนี่นะครับเนาะเลขสูตรนี่อยากอลังการจักหน่อยนะครับเนาะนะครับมันจะเป็นเลขแปดตัวนะครับ เป็นเลขแปดตัวนะครับเนาะนี่นะครับ นะครับผมในเลขสูตรนี้เนาะนะครับ ในเลขสูตรนี้นะครับแต่ก่อนเขาจับเป็นเลขนะครับมาครบสองตัวล่างนะครับเนาะนะครับแต่ว่ามันก็มาสองตัวล่างคือเก่าละแต่ว่าเขาสิมาจับเป็นหลัก นะครับ สิบนะครับเนาะจับเป็นหลักสิบในงวดที่ผ่านมาเนี่ยเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่หกนะครับเลขศูนย์ตัวนี้ก็ไปที่หลักสิบนะครับเนาะเอาเขาพาแต้มซีก็แต้มซีไปนะครับเนาะเพราะว่ามันได้แต้มซีแล้ว นะครับในตัวนี้เนาะนะครับเลขศูนย์นะครับก็ไปที่ นะครับหลักสิบนะครับ ในตัวนี้เนาะนะครับในสูตรที่สองนะครับ ในงวดนี้ประมวลผลออกมาได้ตัวเดียวกันทั้งสามงวดเลยนะครับ ได้ตัวเดียวกันเลยทั้งหมดสามงวดเลยนะครับเนาะในงวดนี้ก็ได้ตัวเดียวกันนะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่หกนะครับ นะครับเจ็ดแปดเก้าสองหนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองสี่หกเนาะนะครับ นะครับเนาะนี่ก็คือสูตรที่สองนะครับต่อไปนะครับเข้าสิไปเบิ่งสูตรที่สามนะครับเนาะสูตรที่สาม นะครับในสูตรที่สามนี่นะครับเพื่อนๆเนาะในสูตรที่สาม ที่เข้าใส่ในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับผมก็คือเลขโตนี่นะครับเนาะนะครับผมในสูตรนี้ นะครับ สูตรนี้นะครับเนาะก็เป็นเลข แปดตัวเช่นเดียวกันนะครับเป็นเลขแปดตัวเช่นเดียวกันนะครับเดินยาวนะครับเพราะว่ามันหลายตัวเลยมันบรุษนะครับแปดตัวเลยนะครับนี่นะครับ เดินยาวแบบนี้นะครับหลักสิบนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะนี่นะครับศูนย์ไปที่หลักสิบนะครับเนาะไปที่หลักสิบ นะครับสำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ นะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเฮาสิ ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสามสูตรนี้นะครับเดี๋ยวเฮาสิมาเทียบนะครับเนาะว่านะครับเนาะในเลขทั้งสามสูตรนี้จะชนกันไปที่ตัวใดนะครับตัวที่หนึ่งก็ไปที่เลขเจ็ดเลยนะครับตัวที่หนึ่งไปที่เลขเจ็ด เจ็ดนะครับเนาะ เจ็ด นะครับ ตัวที่สองเลยครับเนาะเลขเก้า เก้านะครับเนาะ นะครับตัวที่สามก็คือหนึ่ง ตัวที่สี่ก็คือสอง ตัวที่ห้าก็คือ สี่ ได้หาโตนะครับเพื่อนเนาะ ได้หาโตนะครับ ได้ไปที่เจ็ดเก้าหนึ่งสองสี่นะครับเจ็ด เก้าหนึ่ง สอง สี่ ได้ห้าโตนะครับเพื่อนๆเนาะได้ห้าโตในเลขหลักสิบตัวนี้เนาะ นะครับ นี่นะครับเนาะห้าตัวนะครับเนาะนะครับในสูตรห้าตัวนี้นะครับ ไปที่ห้าตัวแล้ววันที่นี่นะครับเนาะ มันก็หลายคือเก่าแหละนะครับมันก็หลายคือเก่า นะครับ เดี๋ยวเราสิเทียบอีกสูตรหนึ่งลองเบิ่งเนาะนะครับเพื่อนๆอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่เป็นเลข แปดตัวเช่นเดียวกันนะครับเนาะก็บ่ต้องห่วงนะครับเพราะว่ามันเลขมันหลายตัวเนาะนะครับไม่ต้องห่วงเลขมันหลายตัวในเลขสูตรนี้นะครับเป็นเลขแปดตัวแต่ว่าเฮาเลขในสูตรนี่เฮาบ่ใส่มาหลายงวดแล้วแต่ว่ามันเดินทุกงวดเด้แต่บ่ใส่นะครับ เฮาบ่ได้ใส่เลยนะครับเนาะในสูตรนี้นะครับก็คือตัวนี้นะครับ เป็นเลขสูตรแปดตัวคือตัวนี้นี่คือหลักสิบสูตรที่สองนี่ นะครับในสูตรนี้บ่ได้ใส่เลยนะครับเฮาบ่ใส่เลยเพราะว่ามันหลายนะครับ มันเป็นเลขแปดตัวเฮาก็เลยบ่ใส่เฮาใส่เพียงสองสูตรสามสูตรก็พอนะครับเพราะว่าเลขมันหลายแล้วในงวดนี้เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งตัวนี้ลองเบิ่งนะครับมาดูตัวนี้ลองดู นะครับเพราะว่าสูตรมันเดินดีนะครับเนาะสูตรมันเดินดีในสูตรที่สองนี้นะครับสูตรมันเดินดีเนาะนะครับมันโบสรุปเลย ไม่มีสรุปเลยเลขแปดตัวนะครับแปดตัวนี่นะครับ เลขแปดตัวนะครับ นี่นะครับเนาะ นะครับสูตรมันบ่ค่อยมาเฮาเลยกากบาทนะครับตัวนี้นะครับ ตำแหน่งที่ไม่ค่อยมาเลยไม่มาเลยเฮาเลยกากบาทแต่เฮาก็บ่ตัดนะครับแต่ว่าเฮากากบาทไปเรื่อยนะครับเราก็ดูไปทุกงวดทุกงวดนะครับดูไปดูไปดูไปนะครับเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวมันก็มานี่นะครับนี่งวดที่มันมาคือสองงวดนี้ นะครับนี่นะครับศูนย์มานี่นะครับเนาะนะครับศูนย์เก้านี่มาเลยนะครับเนาะ นะครับเรียวบานที่นี่นะครับ ในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ตัวนี้นะครับห้าหก ห้าหกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่นะครับ นะครับได้ไปที่ห้าหกแปด หก แปด เก้า ศูนย์หนึ่ง สอง สี่ นะครับเทียบลองเบิงนะครับเนาะเทียบลองเบิง ถ้าเทียบนะครับเนาะมันสี่เจ็ดสิบ่มีอยู่นี่นะครับจะไม่มีเจ็ด มันก็สิมีแต่เก้านะครับมีเก้านะครับเก้าตัวนี้ นะครับ แล้วก็ศูนย์บ่มีนะครับศูนย์ไม่มีหนึ่งนะครับหนึ่งตัวนี้หนึ่ง นะครับ นะครับ แล้วก็สอง แล้วก็สอง แล้วก็สี่ เอาบาทนี้ เจ็ดบ่มีได้สี่โตบาทนี้ได้สี่โตได้เก้าหนึ่งสองสี่ นะครับเอาสี่โตนี่ก็พอแล้ว พอแล้วนะครับสี่ตัวพอแล้วนะครับเนาะ limit แล้ว limit แล้วนะครับ หลักสิบนะครับไปที่ตัวนี้เลยนะครับเนาะหลักสิบไปที่ตัวนี้ นะครับเก้าหนึ่งสองสี่นะครับ เก้าหนึ่งสองสี่เนาะนะครับไปที่ตัวนี้เนาะ เก้า หนึ่ง สอง สี่ นะครับ สี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนไว้นี้เลยนะครับหลักสิบ เก้า หนึ่ง สอง สี่ นะครับได้สี่ตัวนะครับได้สี่ตัวนะครับเนาะเดี๋ยวเราก็จังค่อยเอาหลักหน่วยมาใช้บาทนะครับเนาะ หลักหน่วยที่ได้ยักโตนะครับเดี๋ยวนี้เขาจังค่อยมาเบิ่งเนาะนะครับอันนี้ก็คือหลักสิบนะครับ สี่ตัวเก้า หนึ่ง สอง สี่ เอาสี่ตัวนี่นะครับเด่นๆเลยนะครับเนาะเด่นๆเลยนะครับ ในหลักสิบล่างในงวดนี้นะครับเนาะเป็นสูตรที่บหลุดเลยนะครับเป็นสูตรที่เด่นดีทั้งหมดเลยนะครับ สูตรนี้กับบหลุดด้วยกันสูตรนี้ก็ไม่หลุดเหมือนกัน ในสี่สูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่หลุดเลยนะครับเนาะนะครับ นี่นะครับสำหรับเลขสูตรนี้เนาะนะครับสี่สูตรนะครับ หนึ่ง สอง สามอันนี้สูตรที่สี่เนาะสูตรที่สี่ นะครับสูตรที่สี่นะครับ อืมนี่นะครับเนาะนะครับเอานะครับผมนี่เข้าได้ออกมาแล้วเดี๋ยวเขาจะคอยเบิ่งหลักหน่วยเนาะในคลิปต่อไปนะครับจะมาเบิ่งหลักหน่วยล่างนะครับ เราจะไปทีละสเต็ปนะครับผมเขาที่ย่างสามขุมนะครับเนาะต้องระวังมากๆเลยในช่วงนี้นะครับเพราะว่าเลขของเขานะครับมันมักจะหลุดนะครับเนาะเขาจะต้องนะครับเนาะแต่ว่านะครับ เลขตัวนี้ชนมาอย่างเจ็ดเลยนะครับเจ็ดที่ชนมาเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เขากับมันใจมันเป็นอย่างที่มันเลขเยอะนะครับแปดตัวนะครับเลขแปดตัวก็สามารถที่จะตัดเลขไปหนึ่งตัวได้นะครับเนาะนี่นะครับ นะครับเนาะในเลขสูตรนี้นะครับ นี่นะครับมันมีเลขแปดตัวเลยนะครับเนาะนะครับเอานะครับผมสำหรับเลขในหลักสิบล่างตัวนี้นะครับเนาะค่อนข้างกันที่สีชัดเจนนะครับ นะครับชนมาแบบนี้นะครับเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมานั้นในเลขศูนย์มันอยู่ในตำแหน่งใดนะครับเนาะนะครับ นะครับมันอยู่ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สี่ที่สี่นะครับหนึ่ง สี่ สี่นะครับ นะครับนี่นะครับเนาะ หนึ่ง สี่ สี่นะครับเนาะ จากหนึ่งก็จะเคลื่อนมาสองจากสี่ก็จะมาสามนะครับเก้า เก้า เก้านี่นะครับเนาะ มันจะมาตรงกันในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเลขศูนย์ก็ตรงกันงวดนี้เลขเก้าก็ตรงกันนะครับเนาะเลขเก้าก็ตรงกัน นะครับ งวดที่ผ่านมาเลขศูนย์ก็ตรงกัน นะครับมาแบบนี้แบบนี้นะครับเนาะ ในงวดที่ผ่านมาก็มาแบบนี้แบบนี้ในงวดนี้ก็มาแบบนี้คือกันนะครับเนาะมาแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะครับเหมือนกันนะครับเนาะเหมือนกันกับงวดที่ผ่านมาเป๊ะเลยเอาโอเคนะครับเนาะสำหรับเลขล่างนะครับเนาะหลักสิบล่างของเรานะครับเราได้ออกมาเป็นสี่โตนะครับเนาะ เอาหลักหน่วยนี่นะครับเนาะนะครับหลักหน่วยนี้สี่ตัวห้าตัวก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับสำหรับหลักหน่วยตัวนี้นะครับจะมาคู่กันกับตัวนี้เนาะนะครับ เอานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะเอาเพื่อนๆว่าเอาเล่าก่อนเด้อว่าสันว่าเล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 ่าว่าสันว่าเออเพราะว่างวดที่ผ่านมานั่นโอ้เต็มเลยนะครับเนาะลาวพัฒนาของเรานะครับผมในงวดที่ผ่านมานั่นบุ้ยโผดโพแล้วนะครับเนาะง่ายกุ๊บนะครับเนาะนี่นะครับ นี่นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ นะครับวันพุธที่ผ่านมานี่นะครับเนาะ ฟันสามศูนย์บอมามาสามสองนะครับสามสองคู่สุดท้ายเลยเลขออกเก้าสามสอง นะครับข้างล่างออกแปดเก้าเป็นสูตรที่ไม่ชนใครเลยคือแปดกับเก้านี่มาคู่กันเสยนะครับเนาะ นะครับเนาะในสูตรที่ชนบอมานะครับศูนย์กับหนึ่งนี่ที่ชนไม่มานะครับ นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับสูตรสะสูตรสี่กับสูตรห้านี้มันก็เป็นสูตรที่บอบอค่อยสำคัญปานใดแต่ก็สำคัญที่เลขสองตัวนี้นะครับมันมาชนสูตรที่หนึ่งนี่นะครับนี่นะครับ นี่ครับสำหรับลาวพัฒนาเนาะนะครับ มันมาชนสูตรที่หนึ่งเนี่ยมันก็เลยมาเลยนะครับสามสองเลยนะครับเนาะ สามสองสองสามคู่นี้ชุดนี้นะครับ เก้าสามสองข้างล่างออกแปดเก้าเอานะครับผมใน งวดนี้เฮาจังมาว่ากันต่อนะครับสำหรับลาวพัฒนาเนาะนะครับ เอานะครับเดี๋ยวเฮากันจะสิลงให้ในคลิปต่อไปเด้อสำหรับลาวนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะแอดก็จะไว้เพียงซ้ำนี้นะครับไปล่าเพื่อนๆไปเลยนะครับสำหรับเลขของเฮาแดงว่าเป็นตัวนี้เด้อนะครับ สี่ตัวนะครับสี่ตัวเด่นนะครับเนาะนะครับแต่สำคัญอยู่ตัวหนึ่งนะครับก็คือเลขเก้านี่มันไปชนล้านเปอร์เซ็นต์นี่ละนี่ละมาแล้วมาแล้วนะครับเนาะเอาละงานนี้นะครับผมเอาเริ่มสีใจชื่นขึ้นมาจักหน่อยเพราะว่าเลขมันเข้ากันเนี่ยมันบ่พลาดเลยมันไม่พลาดนะครับเนาะก็เหมือนเลขที่เขาจับเก้าเก้าเจ็ดนี่แหละ นะครับ มันก็สลับไปสลับมาสุดท้ายแล้วนะครับเนาะมันก็ออกตัวกลับนะครับ มันออกตัวกลับนะครับเนาะ นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเดี๋ยวเข้ากันนะครับเดี๋ยวก็เทียบไปทั้งเลขบนเลขล่างนะครับเนาะสำหรับเลขเด่นเก้าในตัวนี้นะครับ นี่นะครับถ้าเลขหลักหน่วยมีหกนะครับเก้าหกเลยนะครับตัวเดียวเลยนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งหลักหน่วยนะครับเนาะในคลิปต่อไปว่าจะมีเลขหกหรือไม่นะครับ เอานะครับผมสำหรับคลิปนี้อาจจะเพียงสำนีลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ